แผนที่ร้าน เส้นทางแรกมาจากเส้น 36 ทางจันทบุรี จะมีไฟแดงแยกทับมา โกลบอลเฮาส์จะอยู่ซ้ายมือ ให้เลี้ยวซ้ายมาตรงมาประมาณ 700 เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือคือสาขาหนึ่งของเรา และสำนักงานใหญ่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน สามารถตรงไปเพื่อยูเทิร์นได้ประมาณ 1 กิโลเมตร เส้นทางที่ 2 มาจากเส้นสุขุมวิททางบ้านฉาง ชิดซ้ายเลี้ยวมาเส้นเพลินใจ 5 ทับมา จะเจอไฟแดงแยกขนส่งใหม่ ให้ตรงมาประมาณ 2 กิโลเมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือคือสำนักงานใหญ่ จุดเด่นคือ เต็นท์สูงและใหญ่มากในละแวกนี้
แล้วพบกันที่นิชอปชัวร์นะคะ